สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่นนี่นะคะในรายการ Mutelugy ค่ะ เป็นรายการมูสายไฮเทคนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะมาแจกฟรีนะคะ Wallpaper พระกษิติครรภ์นะคะ เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ที่มีความสำคัญมากในเทศกาลวันสารทจีนนะคะ พร้อมทั้งวันนี้นะคะจะมาแนะนำในเรื่องของความหมายมงคลความหมายดีๆของของไหว้ในวันสารทจีนนะคะ คราวนี้วันสารทจีนมีความสำคัญยังไงนะคะ ก็แน่นอนค่ะ วันสารทจีนนะคะ เป็นวันที่ให้ลูกหลานชาวจีนนะคะ ได้แสดงความกตัญญูค่ะ ให้กับบรรพบุรุษของเรานะคะ โดยที่มีความเชื่อกันว่าในวันสารทจีนนะคะ เป็นวันที่ประตูนรกจะเปิดนะคะ ให้กับเหล่าวิญญาณค่ะ ได้มารับบุญกุศลนะคะ บนโลกมนุษย์นี้ค่ะ และแน่นอนค่ะ พระโพธิสัตว์ที่มีความสำคัญองค์หนึ่งนะคะ ท่านพระกษิติครรภ์นะคะ โพธิสัตว์ค่ะ เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ในนิกายของมหายานนะคะ โดยในประวัตินะคะ ชาวจีนเชื่อว่าท่านค่ะ เป็นผู้ที่จะมาช่วยนะคะ เปิดประตูนรกนะคะ ให้กับเหล่ากามภูมิทั้งหกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกนะคะ อสุรกายเปรตนะคะ เดรัจฉาน มนุษย์และเทพนะคะ ให้มารับบุญกุศลบนโลกมนุษย์นี้นะคะ โดยท่านค่ะ จะมีนะคะ เป็นไม้คทาของท่านนะคะ โดยท่านจะกระแทกลงไปบนพื้นนะคะ เพื่อให้ประตูนรกเปิด แล้วก็จะมีอีกมือหนึ่งของท่านนะคะ พระหัตถ์ของท่านจะถือเป็นลูกแก้วนะคะ เพื่อที่จะส่องสว่างสว่างไสวนำทางให้กับดวงวิญญาณนะคะ มายังโลกมนุษย์แล้วก็มารับบุญกุศลค่ะ และแน่นอนค่ะในรายการ Mutelugy นะคะ ทาง VSM สามหกห้า ของเราค่ะ ใจดีนะคะ แจก Wallpaper นะคะ เป็น Wallpaper ของท่านนะคะ พร้อมบทสวดสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะให้กับท่านผู้ชมนะคะ ไปรับความปังกันในวันสารทจีนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ดาวน์โหลดง่ายๆนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม นะคะ หน้าเว็บไซต์ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะคะ ทั้งที่เป็น device mobile นะคะ แล้วก็ desktop ค่ะ เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะได้บทสวดง่ายๆ แล้วก็มีรูปภาพของท่านนะคะ ซึ่งอานิสงส์ในการที่เราได้กราบไหว้ท่านนะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นสิริมงคลมากมายเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ้าจะบูชาท่านนะคะ ก็สามารถบูชาด้วยน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าปี่เซียะนะคะที่ทำจากหยกนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้ Wallpaper ของท่านนะคะ เราก็กล่าวบทสวด อันนี้ก็เป็นการบูชาท่านได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ สำหรับในวันสารทจีนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำความหมายดีๆของของมงคลนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพการจัดโต๊ะวันสารทจีนกันนะคะ คราวนี้วันสารทจีนค่ะ จะมีการไหว้ด้วยกันสามช่วงเวลานะคะ ก็คือช่วงเช้าเราจะไหว้เจ้าที่ค่ะ โดยการไหว้เจ้าที่นะคะ เรามีกระดาษเงินกระดาษทองน้ำชาน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็อาจจะมีขนมเข่งขนมเทียนค่ะถัดมาจากการไหว้เจ้าที่นะคะ ช่วงสายเราไหว้บรรพบุรุษกันค่ะ ซึ่งก็จะมีของไหว้คล้ายๆกับการไหว้เจ้าที่นะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของของคาวนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลไม้มงคลมากขึ้นหน่อยค่ะ โดยผลไม้มงคลแล้วก็ของคาวนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันค่ะ อย่างแรกนะคะที่คนนิยมกันมากๆเลยนะคะ จะเป็นปลาค่ะ หมายถึงมีกินมีใช้กุ้งหมายถึงโชคลาภนะคะ ไก่ความก้าวหน้าค่ะ หมูมีกินมีใช้เช่นกันนะคะ เป็ดความอุดมสมบูรณ์ค่ะกลับมาสู่เรื่องของขนมนะคะ ก็มีขนมเข่งขนมเทียนจะหมายถึงความราบรื่นหวานชื่นนะคะ ขนมถ้วยฟูค่ะ หมายถึงเพิ่มพูนรุ่งเรืองนะคะ ขนมปุยฝ้ายนะคะ ก็คือเงินทองเพิ่มพูนนะคะ ส้มหมายถึงความโชคดีนะคะ กล้วยก็คือลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง แอปเปิลก็คือความสงบสุขในครอบครัว องุ่นก็คืออายุยืนเจริญงอกงามและสาลี่หมายถึงความสำเร็จนะคะ ก็เป็นความหมายดีๆที่วันนี้นะคะ Mutelugy นุ่นนี่นะคะ เอามาแนะนำกันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ที่ไหว้วันสารทจีนปีนี้ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ก็เป็นวันแม่ด้วย เป็นวันมงคลมากๆเลยก็ขอให้ทุกท่านที่ไหว้บรรพบุรุษนะคะ ให้บรรพบุรุษปกปักรักษาเราคุ้มครองเราให้ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ไหว้พระกษิติครรภโพธิสัตว์ด้วยก็จะยิ่งเพิ่มความปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ